อืมเอ้ย
เฮ้ย
อยู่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 
เดี๋ยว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 มา
อ๋อ โล่งๆกันนะพี่เอาเลยดิ อืมเอ้ย
มานั่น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 หยุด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  มาเลี้ยงหยุดหยุด หยุด
ติดเลยพี่
หยุด
ติดติดติด
หยุด มาเลี้ยงมาเลี้ยง
โอ้เดี๋ยวอยู่ไกลอยู่นะเนี่ย
เป็นยัง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นนะ อยู่
ได้ตัวไหมต้อม
น้ำลึกไหมวะ
ต้อมได้ตัวไหม
เฮ้ย
อยู่อยู่
เฮ้ย
อยู่อยู่
เฮ้ย
อยู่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  ใจเย็นดิใจเย็น
โอ้คันมันอ่อนไปไหมต้อม น้ำมี gripper ไหมน่ะ
ไม่ได้เอา gripper มาเลยพี่
โอ้ย
ขอ gripper เลย
ดูน้ำต้น เละอันนี้เนี่ย
โทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์หน่อย
ฮะ
พี่จะลงไปป่ะ
เละอันนี้เนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
นะโกนะโก นะโก
เดี๋ยวมาเลยพี่
โอ้ยว่าจะไม่มาแล้วกำลังเห็นอยู่ ต้อมต้อมยกคันไว้ต้อมอย่าหย่อนดิยกคันไว้
พี่ต้นเลยพี่ต้น
โอ้เจอเหยื่อเทพเข้าไป
จานต้นเลย เร็วเลยลูกพี่
เอาขาตั้งลงแล้ว เปียก คอกเหรอ
ออก
แม่งเอ้ยเวลากูตามหาตั้งนานแม่งเสือกไม่โผล่ไอ้เหี้ย
อาจารย์ต้นอยู่ไหนเร็วๆเลย
เดี๋ยวพี่
เจ้าปลาขึ้นให้น้องไม่รู้ต้น ยกคันไว้ก่อนต้อม ยกไว้ให้มันอยู่ไหมนะไม่ใช่มันหลุดไปแล้วเห
ยกไว้พี่
อยู่อยู่เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่
รอ โอ้ยอยู่อยู่คันมันอ่อนไปไหมน่ะ
ติดตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
ฮะคันมันอ่อนไปไหม
ยกไว้นะพี่ ยกไว้พี่ยกไว้
ยังอยู่ยังอยู่ไหม
เมื่อกี้ยังอยู่อยู่พี่
ดิ้นสองรอบอยู่พี่เมื่อกี้
ต้อมลงเหรอ ต้อมต้อมลงเหรอ ต้อมลงต้น เดี๋ยว <laughs> ลงเลยลงเลย เดี๋ยวคลายคลายกันคลายกัน
หาหน่อย
ยกคันยกคันย้อนสายยกคันนะต้น
อย่าหย่อนเยอะนะ
มันดึงโยนมันน่ะ ถูโยนวะ
บัว
เมื่อกี้ยังสู้อยู่นะ
ไม่น่าอยู่แล้วเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย
เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่
ต้อมระวังมือต้อม
อะไรมาเลยมาเลย
นโก
โอ้โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วอยู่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 
นโก
อยู่แล้วหลุดแล้ว
เอาให้ต้อมหน่อย ต้อมต้อมรับของรับไอ้นี่ของน้องน่ะ
พี่
ดึงดึงมาเลยดึงมาเลยดึง
อะไร
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงมาเลยดึงมาเลย มันติดหญ้ามันติดหญ้าดึงมาเลยดึงมาเลย ดึงมาดึงมา ติดหญ้ามันติดหญ้า
ไม้เดียวเลยเหรอเห็นมาเหวี่ยงปุ๊บเมื่อกี้เอง
ผมบอกพี่นั่นไงพี่ต้อมเอาเลย เปลี่ยนเหยื่อปุ๊บใส่เลย
ตีตีอะไรใส่มัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่ พี่ต้อมเอามีดไหมเนี่ย
ต้อมระวังมือ
อ่ะอยู่อยู่อยู่มันติดหญ้ามันติดหญ้ามันติดหญ้า
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ติดรากวัวติดกอวัวนั่นแหละ โอ้ลึกอยู่ด้วย
โอ้ ลึกอยู่นะนี่เอามีดเลยพี่
ลึกอยู่นะลึกอยู่นะตรงนี้
ต้นสายคือกันแบบนี้ต้น
พี่ สายหย่อนสายหย่อน
สายหย่อนดิ
โอ้ยมันมันมัน มันติดบัวมันไปไปไหนละ
มันสู่อยู่วะน่ะ
บัวบัว
ตึงไว้พี่ตึงไว้
ใช่หลุดไปแล้วเหรอต้อม
เมื่อกี้ยังดูเลยนะพี่ต้นพี่ต้นล้างอยู่
อยู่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 ปั๊มอยู่อยู่ มันจะติดหญ้ามันจะนั่นหรือเปล่าเนี่ย
ตึงไว้ตึงไว้ บดินวะ
นู่นนู่นนู่น
นู่นว่ะ
ไปเกี่ยวนู่นแล้วเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็นวะพี่
<laughs> ไอ้ทีก็ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> กลัวอย่างเดียวตอนเนี้ย กลัวสวัสดหลุด
หมุนเข้าพี่หมุน
ต้อมลากสายขึ้นมาดิอยู่ไหม อยู่อยู่
อยู่อยู่พี่อยู่
อยู่
โอ้โห
แต่มันติดบัวติดบัวมันติดบัวเนี่ยออกแล้วออกมายังออกมายัง
ตึงไว้พี่ตึงไว้ตึงไว้ หมุนเข้ามาด้วย
เหมือนมันจะออกมาแล้วแหละ
อือ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว คอกเมื่อวานตอนนี้ คอกเมื่อวานที่ว่าเห็นนั่น
แมน
ตึงไว้พี่หมุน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 
หมุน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 
หมุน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  หมุนหมุน gripper แล้วพี่
นั่นละมันถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาจากน้ำก่อนขึ้นมาจากน้ำก่อน
เดี๋ยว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 
แล้วปลามันโดดใส่
เห็นเห็นปากแล้วเห็นปากแล้วเห็นปากแล้วเห็น gripper ไหม gripper เอาหนีบก่อนหนีบก่อน หนีบก่อน เท่ากันกับตัวไอของไอ้แม็กเลยตอนนี้ เอาไอ้อัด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 
เอาเบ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 า
น่องมาวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังสะบัดระวังสะบัด
มันไม่อ้าปาก
เรียบร้อย
เรียบร้อ
เท่ากันกับไอ้แม็ก
ย ไม้เดียวเลยโอ้ ใส่ดีอยู่
เท่ากันเลย
เฮ้ย
แต่นี้แหละไอ้แม็ก
พี่ปล่อยสายหน่อยคลายสายหน่อย
เดี๋ยวปลา ปลามันจับคู่ใหม่เหรอทำไมมันไม่เขียววะ
คอกเล็กพี่
ข้อเล็กเลย อยู่นี่มันมีสองข้อเลยเนี่ยคุณตาม
ของแท้
นู่นนู่นไปคอกไปนู่นแล้วนู่น แม่จิบด้วยนู่นนู่นแม่จิบด้วยนู่น นี่นะโก
เออ ลงมา เนี่ยต่อ
มีดพี่ล่ะ
อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อน
เอาให้มันต่อเนื่อง
เสียบเสียบไว้เสียบไว้
ลงรถกระโดดลงรถรถยังตั้งยังไม่สนิทเลย
พี่พี่มาจากทางนี้ใช่ไหม
พอขึ้นแม่งหายเลยทีนี้หูแม่งไปนู่น
กลับแล้วนะ ได้ตัวแล้วอ่ะ
ทิ้งปลาไว้
กลับก่อนนะพี่ต้น เอ้ามีผลงานแล้วไงจะอยู่ไหมอ่ะ
นู่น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 อยู่นู่น
โอ้ย ใหญ่ๆนั่นน่ะนะพี่
อืมนู่น
ถ้าไม่ผอมนี่
คอกใหม่ๆนะ
คันเลยวะ
ไอ้ต้นไปนู่นแล้วเหรอ กินเฉย เดี๋ยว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 มา
อ๋อ เยอะนี่
แพ้เหยื่อตลาดนี่หว่า
โอ้ยลึกเข้าลึก เฮ้ย
อืมไม่งอว่ะ
ไม่งอ ผลงานแล้ว
มาแล้วมาแล้ว